สวัสดีครับ ผมป้าย AUDIOCITY นะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ เจ้าวิธีใส่ถ่านของ Deccon นะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าอาจจะมีปัญหาเรื่องถ่านในการที่จะติดใส่เข้าไปแล้วไม่ได้ใส่เชือกของมันดึงเข้าไปนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ วิธีใส่ถ่านแล้วก็ใส่เชือกไปด้วยเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนถ่านหรือจะเอาถ่านออกได้ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย มาอยู่กับด้านหลังของเจ้า Deccon 230 นะครับ ก็เปิดอันนี้ออกมา ปุ๊บ ก็เจอเชือกตอนแรกอะเชือกอะจะไอ้เจ้าตัวนี้อะจะทับอยู่เพื่อให้มันจะซ่อนเชือกนะครับ การที่เราจะใส่ถ่านนะครับ เราก็อย่าลืมเอาเจ้าตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้เราก็ใส่ดึงให้มันตึงอย่างนี้ แล้วก็ดูขั้วให้มันถูกกันนะครับ อันนี้ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ดึงเข้าไป ใส่ก็ใส่ไปตรงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะดันเข้าไปเองนะครับ ปึ๊บ เท่านี้การใส่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาจจะเก็บเชือกแบบนี้ก็ได้ เก็บเชือกไปฟึบ ถ้าสมมุติเราจะเอาออกเราก็แค่ดึงเชือกตัวนี้ตัวเดียว ถ่านก็จะเด้งออกนะครับ ใช่ ก็จะไม่มีปัญหาต่อการแงะหรืองัดนะครับผม โอเคนะครับ ได้ดูวิธีสาธิตการใส่ถ่านไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ